บ่แล้วง่ายดอกเด้อพี่น้องบ่แม่นน้อยๆบ่เท่าใดล่ะว่ามัน30 30ติ26ทั้งเบิด26บ่พี่น้อง ทั้งเบิด26บ่เฮาก็สิเก็บ ใส่ถังใส่คุใส่คุแล้วก็สิเอาไปเทใส่กะละมัง ดอกขนใส่มื้อนี้เอาใส่ซาเล้งไปปล่อย จะไปปล่อยที่วัดเด้อมื้อนี้เด้อไปปล่อยที่วัดแต่ว่าพี่เพิ่นบอกว่าให้ไปปล่อยที่คนเอามากินบ่ได้ ที่คนเอามากินบ่ได้ก็คือที่วัดนี่แหละเขตอภัยทานล่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยายบนสิเลือกไปปล่อยที่วัดเพราะว่าเขาเป็นหอย ไปปล่อยลงสามารถปล่อยลงได้กับปลาเพราะว่าปลากับหอยมันบ่ได้กินกันเนาะแต่เมื่อนั้นเป็นปลากับกบที่สิเอาไปนั่นคันเอาไปปล่อยลงสระอยู่วัดนี่เขตอภัยทานนี่ คือมันบ่ได้พี่น้องเพราะว่า อยู่ในสระวัดน่ะเพิ่นเลี้ยงปลาบึกใหญ่เพิ่นเลี้ยงปลาบึกใหญ่แล้วมันกินปลาน้อยพี่น้องกินปลากินกบ บัดนี้ยายบนก็เลยเลือกที่ไปปล่อยบ่อื่นเนาะแต่มื้อนี้เขาจะเอาไปปล่อยที่วัดเดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่วัดให้เบิ่งพี่น้องวัดบ้านยายบนสวยงามนะคะสวยมากเลยนะคะมีแตะกอนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบ่อน ท่องเที่ยวให้กับอัน ญาติพี่น้องที่ไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะกลับมายามบ้านก็ได้ไปเฮ็ดบุญไปเที่ยวไปหยังกันจังซี่ มีปงมีปลาให้อาหารปงอาหารปลาพี่น้องปลาบึกมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ เดี๋ยวยายบนจะพาไปเบิ่ง มื้อนี้ให้ลูกกับหลานจัดการ ให้ลูกให้หลานจัดการให้เรียบร้อยก่อนมันก็หลายบ่คือว่าล่ะ นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้เรียบร้อยแล้วมันบ่นี่ แถวนอกนี่แถวนอกเรียบร้อยแล้ว ยังแถวในนี่แถวใน ซอยกันเฮ็ดจะได้เอาไปล้างดีๆแล้วก็จะได้เต็มแล้วติ เอาใส่กับคู่ใหญ่น่ะมา มาเดี๋ยวจะไปล้างขี้ตมมันออก โอ้ยหนัก เนาะ เอาไปให้เขาเก็บต่อให้มันได้แล้ว โอ้ยหน้ากล้องมีแต่ขี้ดิน
เอาวะ หมดไหล
หมดมันขึ้นมาจอไข่อันนี้แหละ
หมดแดงอ่ะ
เบิ่งเขี้ยบักบัวพี่น้องมันตะลิโตนสาดตายจ่อยหลานเห็ดเขี้ยมันขาด
หนูขอโทษ
ดีบักกัน บักแฟง หอยอุ่นตุ้นดินเต้นอยู่พี่น้อง ยายบนก็เฮ็ดข้าง เฮ็ดข้างให้มันอยู่ แล้วก็ให้มันเป็นหุ่มบ่อหอยน้ำแต่ก่อนยายบนเฮ็ดเอาสแลม ดำสแลมเขียว มาใส่ย่างเครือเดียวนี่บักบวบย่างเครือเดียวกับไอ้ บักกัน แฟงฝักเขียวอะพี่น้อง อันต้นม่อนมึงต้นหม่อนใบต้นหม่อน ต้นม่อนใหญ่เนาะมันเฮาเอิ้นม่อนใหญ่พี่น้องก็ได้เป็นหุ่มเป็นเงา ใบมันก็เป็นประโยชน์อยู่เด้ ใส่เฮ็ดเป็นยาก็ได้นั่นก็ได้พี่น้อง ต้นอินติน ข่าตะไคร้ มีพร้อมเรียบร้อยปลูกไว้นี่ปีหนึ่งนะ ปีหนึ่งละที่ยายบนเฮ็ดถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปตอนยายบนมาจากภูเก็ตใหม่ๆอ่ะมาถากมาถางมา ขุดรื้อฟื้น ทั้งหลังบ้านนี่ก็สิเห็นเนาะว่ายายบุญมาปรับปรุงมาเฮ็ด เมื่อยล้าจนพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บักบวบน้อยนี่ก็ใหญ่อีกแล้วได้แม่นี่เทิงกกกล้วยกอกล้วยนี่เอากล้วยก็ออกปีอีกแล้วนี่ กล้วยออกปีอีกแล้ว กอนี่ออกปีบางไง อันนี้ก็เป็นเครือแล้วพี่น้อง พุ่นบักบวบน้อยใหญ่อยู่ มืออื่นมือฮื้อก็ เก็บออกแล้วพี่น้อง
ไม่ค่อยมีเลยอ่ะหอยอ่ะ
เอากับป้ามาเก็บออกมื้อนั้นเด้ที่ว่าย่านมันตายนั่นเด้
หอยตายเต็มเลย
หอยจูบนี่พยายามเบิ่งเด้อนี่ตัวใดบ่ตายเก็บออกให้หมดเลยหอยจูบอ่ะ
ตัวนี้ตัวจะตาย
นี่เด้มันยังบ่ทันตายนี่ตัวใดบ่ตายมันก็จะตายเด้นี่ตัวใดบ่ตายมันตายเบิ่งดีๆแล้วก็เก็บออกมา อยู่ในด้านนี้ก็6 7บ่อนะคะด้านนี้7บ่อพี่น้อง โอ้ยสอนสะระแหน่แล้วเบิ่ง ใบห้าวอีหยังนี่
ตรณี
สะระแหน่ เบิ่งบักฮุงมันสิติดให้บ่ บักฮุงฟินแลนด์ นิวซีแลนด์ <laughs> หน่วยกำลังนั่นเยบนเอานั่นมานุ่งให้มันเอาตะปูมาตอกแล้วก็เอาสินมานุ่งให้ ให้มันติดหน่วย เอาเดี๋ยวยายบนสิไปหาทำธุระส่วนตัวจังน้อยกันพี่น้องเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวสิพาไป เดี๋ยวสิพาไปปล่อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวัดไปหาอาบน้ำกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ อาบน้ำกินข้าวก่อนอันนี้ให้หลานพีดทั้งนี้ ผู้หนึ่งทั้งนั้นสองคนพี่น้องอ่ะซอยกัน ซอยกันมื้อนี้แต่ว่าตอนแลงๆก็สิได ออกไปหน้าไปหด ข้าวโพดหดนี่ยังอยู่หน้าคือเก่าหั่นล่ะ ช่วยกันเฮ็ดให้มันได้แล้ว แต่ว่าปลาร้านะเฮา แพ็ค ถุงไว้เรียบร้อยแล้วจัดใส่ถุงเป็นชุดเป็นชุดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องจะได้จัดการให้ เป็นสะพานบุญเป็นธุระให้เพิ่นให้มันเรียบร้อยเอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเตรียมของเตรียมหยังก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆในการเข้ามาติดตามขอบบุญขอบคุณหลายๆใน การให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายค่ะ
ขีดว่าอะไร
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีกันสุขสุขคนบัดนี้พี่น้อง อ่ะลูกหลานกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แพ็ค ปลาร้าบองไว้เป็นชุดเป็นชุดเรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้เราก็สิมาเคลียร์บ่อหอยบัดนี้พี่น้อง
นั่งดี
เคลียร์บ่อหอยจะเอาหอยไปปล่อยให้ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ มื้อนี้เนาะ เอาออกเบิดเลยน้อยใหญ่กะสร้างนะคะมื้อนี้น้อยใหญ่กะสร้าง
ข้างหลังมันแบบเต็มเลย
กล้องก็บ่ดีแล้วโอ้ยสิห่างแล้วโทรศัพท์ก็ได้พี่น้องหน้าจอก็แตก เครื่องสองเครื่องสามแล้วได้นี่ก็ได้ อันนี้บ่อที่เฮา เหลือคัดออกจากมือนั่นเนาะ คัดตัวใหญ่ออกไปแล้วเหลือแต่ ตัวเท้าๆมันกับตัวน้อย แต่ว่าพี่เพิ่นบ่นั่นเลยนะว่าน้อยใหญ่ก็สร้างก็คือ จะออกให้เบิด จะออกให้เบิดแล้วก็จะปล่อยบ่อ ทิ้งไว้ก่อน ปล่อยบ่อทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ ประปาเพิ่นอันมาปรับปรุงแล้วใส่คลอรินหลายประมาณว่า เฮ็ดให้ปลาให้หอยให้หยังเฮามันปรับสภาพ บ่ได้ เฮ็ดให้น็อกน้ำตายพี่น้อง ตัวใดที่มันแข็งแรงมันก็อยู่ตัวใดที่ว่ามันอ่อนแอมันก็ตายนั่นอยู่ใต้ตาดากมึงน่ะหลายตัวเลยทิพย์ เขาก็เลยย่านมันตายเนาะพี่เพิ่นก็ว่าย่านมันตายให้เก็บออกให้เบิดเลยว่าซั่น เดี๋ยวจังหามาเลี้ยงใหม่แล้วว่ะเดี๋ยวจังหามาเลี้ยงใหม่เอาไว้กินเอาไว้เป็นรายได้เสริมก็บ่ได้ว่าว่าซั่น แต่ว่าชุดนี้คือเรา
ออกไปก่อน
อยากให้เอาไปปล่อยให้อันนี้เด็กกะละมังนึงเอาขึ้นมาก่อนมา
ทิปออกไปก่อนนะพี่ยกคำให้ มึงปีนไปก่อนกูจะยกให้ ออกเด็กๆออกเดี๋ยวก็
เอาเด็กๆลงมาเด็กๆลงมา เด็กๆลงมาเร็ว เอาละให้พี่เขาเอาขึ้นจากบ่อมาเทใส่กระมังใหญ่ไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมันจะตาย ไปพากันแต่งตัวสวยๆเดี๋ยวสายๆหน่อยจะพาออกไปปล่อย เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไปปล่อยที่วัดนู่นวัดสวยๆนู่นปลาบึกตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจะพาไปดู เทใส่กระมังแดงนั่นไว้เทใส่กระมังแดงเอากระมังมูนี่กับเขาคุไปหาใส่บ่อน้อยบัดนี้
ไปทิพย์ ไปบ้องนู่น เดี๋ยวคนมาล้างมือเทียเดียว ก็คู่หนูอ่ะ
นี่
ลูกกระปะ
เอาไปที่ละเขากูกะละมังไปเม่บัดนี้อันนั้นทิมไว้หั่นน่ะแง่ไว้แง่ไว้ให้น้ำมันไหลออกเดี๋ยวยังค่อยมาล้างบ่อนะ เอาปูนขาวห้อยไว้มันแห้งแล้วเอาปูนขาวห้อยไว้ กะละมังซักผ้าใหญ่เลยเด้อพี่น้อง น้ำเจียเจียเลยกันที่เขาจิตตาย ไม่หยังก่อน ทรายเอาเบ็ดบ่เอาประโยชน์ ไปเก็บออกบัดนี้
น้อยๆแน่ๆก็เอาไปน่ะ
น้อยก็เอาเบิดแม่ไปเอาเขา กะละมังมาเออนั่นไปลงเก็บซอยกันให้มันได้แล้วเร็วๆนี่กะละมังมึง นั่นแหละเก็บออก ตัวน้อยมันจิรอดหู้เด้ เอามันก็ยังอยู่เด้อันน้อยๆก็ได้แสดงว่ามันนั่นอยู่ อันนี้ที่เป็นไข่ ที่เขาเพาะได้นี่พี่น้องไข่ที่เขาเพาะ มันก็ยังนะมันก็ยังอยู่แต่มันก็บ่ได้ยังหลาย พี่น้องสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งยายบดให้เบิ่งเนาะโอ้ยมันเหลื่อมโทรศัพท์ เอ้ยมันเหลื่อมแสงแดดนี่มันเบาลงมามันเบาออกมาแล้วมันก็จะแตกมันก็จะแตกอัน เกาะหน่วยใหญ่ๆนี่ นี่ตัวน้อยมันเด้นี่พี่น้องนี่ตัวน้อยมัน แตกออกจากตรงนี้ล่ะนี่แตกออกกระจาดนี่เพราะว่าระบบที่เฮาสิเพาะเฮาก็เพาะแบบนี้ล่ะ อันนี้คือแบบว่า ยายบนบ่ได้เก็บหน่วยใหญ่มันออกเบิดจริงๆแล้วเขาจะบ่ให้มีหน่วยหอยอยู่น้ำเลยเด้เพราะว่าหยังย่านมันกินนะมันก็จะกินลูกหอยเนี่ยเป็นอาหาร กินลูกหอยเป็นอาหาร นี่บ่นี่บ่ตายเพราะว่าเขาก็ดูแล